ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงกำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอเบตงได้เปิดเผยค่ะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราชตามที่รัฐบาลได้ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณและคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับทราบการกำหนดให้วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราชทางรัฐบาลได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคและในต่างประเทศค่ะในส่วนของพื้นที่อำเภอเบตงค่ะได้กำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแห่งการสวรรคตครบ เจ็ด ปีหรือเรียกว่าสัตมวรรษเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะโดยเริ่มเวลา หกนาฬิกาค่ะพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลณศาลาการประเรียนวัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงจากนั้นค่ะเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะณหอประชุมอำเภอเบตงและเวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอเบตงได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาซ่อมแซมระบบส่งน้ำสาธารณูปโภคณฝายน้ำกงสีบ้านบ่อน้ำร้อนทางขึ้นโครงการไม้ดอกเมืองหนาวหมู่ที่สองตำบลตาน้อแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจึงขอเชิญชวนชาวอำเภอเบตงร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรมหาราชในวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันและเวลาดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช